น่ารักอะ ดาราหนุ่มคลั่งรัก ตามเฝ้าแฟนสาวออกงานไม่ห่าง ถือว่าเป็นคู่รักสุดปังจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มเพ็ชร ฐกฤตกับแฟนสาวหน้าหวานมายด์ ฑาริกาที่นอกจากความรักจะปังและหวานมากๆแล้ว เรื่องงานก็ปังคู่เรียกว่าขาขึ้นของพวกเขาจริงๆ พร้อมทั้งเคย plan แต่งงานขอเวลาอีก 3 ปี และเล็งสร้างเรือนหอที่จังหวัดชัยนาทล่าสุดวันนี้ 23 กันยายน 65 สาวมายก็ได้ออกงานปกติ ซึ่งพบว่าหนุ่มเพชรมาตามดูแลไม่ห่างอีกด้วยจ้า เรียกได้ว่าว่างปุ๊บก็ตามปั๊บตัวติดกันระดับหนึ่ง ซึ่งหนุ่มเพชรเองก็ได้เผยว่าวันนี้มาในฐานะบอดี้การ์ดส่วนตัวห่วงเรื่องสุขภาพเพราะสาวมายเป็นเลือดเลี้ยงสมองไม่พอ ก่อนหน้านี้ก็เคยวูบกลางกอง โชคดีที่หนุ่มเพชรเข้าไปช่วยทัน